วันหนึ่งพระแม่กุมารเนี่ยรู้สึกว่าอ้อยร้อนจังร้อนจังก็เลยแบบน้ำ
เออเออ
อาบไปอาบมารู้สึกว่าเอออยากจะอาบแบบชิลๆเป็น
สมเหตุสมผลดี อ่า
private onsen อะไรอย่างงี้นะ
อ่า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 
อยู่บนเขาไกรลาศ
ครับ
นะครับไม่อยากให้ใครมากวนเลยเลยทำการ เอาขี้ไคลที่อาบน้ำเนี่ยปั้นขึ้นมา
อืม <chuckles> ไม่ได้อาบน้ำนานเหมือนกันเนาะเอออาจจะ
จริงๆอ่าอาจจะนั่นหน่อยอีเวนต์เยอะหน่อยพระราชกรณียกิจนะ
อ่าอีเวนต์เยอะค่อนข้างยุ่ง <chuckles> ครับ
คือก็เอาขี้ไคลเนี่ย
อ่า
ปั้นเป็น
ครับ
กุมารองค์หนึ่ง
อืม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 
เสกออกมาปุ๊บให้เป็นกุมาร
อืม
แล้วบอกว่าขอให้เจ้าเนี่ย
อืม
จงไปเฝ้าหน้าประตู
อืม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 
สั่งไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็นใคร
อืม
ห้ามให้เข้ามาเด็ดขาด
อืม
แม่จะอวยพรให้ลูกเนี่ยชนะทุกอย่างได้
ไอ้ยะ
ก็พระราชทานพรไปว่า
อืม
อวยพรให้ชนะมีแรงมีสรรพกำลังมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็ กุมารเนี่ยเป็นกุมารเด็กน่ารักน่ารักเลย
อืม อืมอืม
ก็ไปเฝ้าหน้าประตูวิหารหรือประตูถ้ำแล้วแต่จะเล่านะ
ครับ อืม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 
อ่า ทีนี้ พระสวามี
ครับ
พระศิวะ
อืม
นะครับผู้เป็นเทพสูงสุด
อืม
แห่งตีเทพเลยนะแล้วก็มีสภากำลังเนี่ยมากนะครับ
อืม
ท่านก็ เสด็จมา เจอพระคเนศทรงคุยกับพระคเนศว่า
อืม
เฮ้ยเจะเป็นใครอ่ะ
อ่ะใครอะ
เธอเป็นใคร
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม
เออ
อ่ะทีนี้ ก็บอกว่ามีบอกพระประสงค์ไปว่าเนี่ยนะ
อืม
ฉันเนี่ยจะเข้าไปหาเมียฉันข้างในแล้วเมียฉันก็อาบน้ำอยู่อะไรเงี้ยพระนี้ก็บอกว่าโอ้ย
อืม อืม เชื่อไหม
ใครเนี่ย
เอออืม
ไม่รู้จัก
อืม
พูดยังไงก็ไม่ให้เข้า
อืม
จนพระศิวะโกรธพอมีการพิโรธของพระศิวะแล้วเนี่ย
อืม
ท่านก็เลย สั่งลูกน้อง
อืม
นะยังไม่ลงมือเองนะสั่งลูกน้องว่าไปจัดการสิไปจัดการอีเด็กนี่หน่อยพอไปจัดการปุ๊บโอ้นนทงนนทิมาแล้วทั้งสวรรค์เลยพระองค์พระอินทร์แห่กันมาสู้หมดเลย
อืม อืม ทรงวิบอ่ะ อืม อืม อืม
แพ้ จนพระวิษณุมาสู้ก็แพ้
อ่า
จนพระพรหมมาสู้ก็แพ้แพ้หมดแพ้เรียบนะครับจน
อืม
ไปแหกไปบอกพระศิวะว่าโอ้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลยท่าน
อืม
แพ้รับคาบเลยทำไงดีอะ
แล้วแพ้เด็กด้วยนะเขินเขินตายเลยอ่ะอืม
เออแพ้เด็กอะโอ้ ก็เลยโกรธพระศิวะโกรธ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 ทีนี้ท่านเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็เลยเอาตรีศูลของท่านเนี่ย
อืม
ขว้างลงไป
ฮึช
เออถ้าเอาตรีศูลของท่านขว้างไปที่พระพิฆเนศปุ๊บตัดคอชึบ
อืม
ขาดเผอิญพระแม่อุมาอาบน้ำเสร็จพอดี
ใช้เวลาอาบน้ำเป็นหลาย
นานอยู่นะ
หลาย warfare อยู่นะอ่าอ่า
ใช่แหละว่าแฟร์อยู่นะ แล้วไม่รู้จะออกมาหน่อยเสียงก็ดังเออ
ไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอโครมครามตูมตาม
เพราะว่าเป็นอะไรเป็น private onsen
อ๋ออ๋อ private private จริง private มาก
อ่า